ไม่ลง
มาแล้ว
เย่
ฝันไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาเล่าเลย เร็วเล่าเลยวันนี้หวยออก
อย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่า
สวัสดีค่ะ ฝันฝัน
ฝันว่า
อ่าอ่าเล่าเล่าเล่า
ฝัน ฝัน
มาเล่าเล่ามาเร็วเร็วเร็วรีบเล่ารีบเล่า
แหมอยากให้หวยออกทุกวันยังจะได้มากันเยอะ
อ๋อวันนี้เรียกว่าหวย
วันนี้วันหยุดๆอ๋อ
ไม่ใช่
วันนี้วันหยุด
วันหยุดธนาคาร
เรียนนิดนึง
เขาก็เมาไปงั้นเลยเอาเอาเร็วเร็วเล่าเล่ามาเล่ามาเล่ามา
อ่าเริ่มเริ่มเล่า
เราไม่ได้บอกเป็นตัวแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนิ่งๆก่อน
เฮ้ยเป็นตัวเลยเหรอ
โอ้เป็นตัวตัวเลย
เร็ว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 เดี๋ยวโทรไปเลย
ไม่ก็เล่าเป็นความฝันแล้วไปตีเอาไง ใครตีเอา
ไม่ไม่พี่เนทจะบอกเป็นตัวเลย
ไม่อัดคลิปดีกว่า
อ่ะ
อ้าวแปดเจ็ดเหรอเก้าแปดเจ็ด
เอาสรุปว่าไงเนี่ย ยังไม่รู้เรื่องเลย
แปดเจ็ดเก้าอ้าวซื้อไปเลย
แปดเจ็ดกับแปดแปดก็ซื้อเอาขึ้นลง
รัชกาลที่เก้าด้วยอ้าว
เออ
ต้องแปดเก้า
สามตัว
เก้าแปดแล้วกัน เรียกว่าแปดเก้า
ศูนย์ถึงเก้าออก
แปดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เออ ใช่ใช่ใช่
เก้ากับหกตัวเดียวกันอ่ะกลับกันอีกแปดหก
เอาตามนั้นนะเอาตามนั้น
อ่าแล้วแต่นะ
อ่าแล้วแต่
ไม่รู้ว่ามีแปดอ่ะ
เออใช่ อันนี้ชัวร์
ตัว
มีแปดอ่ะ ข้างหลังไปนั้นเอาเองแล้วกัน ให้ตัวเดียวพอ ถ้าสองตัวเดี๋ยวว่าว่า
ใครจะว่า
เดี๋ยวเสียดายแทนก็ไม่ถูก
เอ้ย เนทสะสมไอ้นี่มาเยอะแล้ว
บารมี
ไปออกบวชไป
เดี๋ยวจะโกแล้วนะ
ไปออกบวช
น้อยคิวก็จะไปทีละ
ออกบวชออกบวช
ไม่หายนะ
ดีกว่าเมื่อคืน
ตาดีขึ้นแต่หน้าเนี่ยยังไม่หาย
ดีอ๋อแก้มคงไม่หายหรอก
เฮ้ย
ดีแล้วมีแก้มมีเงิน
มาถ่ายเลย มาถ่ายเลย มาถ่ายเลย
เรียกดิ เรียกดิลูก
ไหน
เรียกเลยลูก เรียกมาอ่ะเราขยับขยับวงกว้างนิดนึง ขยับวงกว้างหน่อย
เออ ถูกต้องแล้ว
ขยับวงกว้างหน่อยค่ะ คนอื่นจะได้เข้าเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก มา อะไร
อะไร
อะไร พี่เนสสวยสิ มองอยู่น่ะ
ดูให้ดูนะหน้าอย่างเงี้ยไปเรียนอ่ะ
ทำไมอ่ะก็โอเคนะ
อายคนจะตายเขาไม่มีใครเขาเต็มขนาดนี้ไปเรียน
เอาดีแล้ว
อ๋อจัด จัดหน้า
ขายเสร็จเลยเหรอ
บอกแล้วบอกแล้ว
ขายเสร็จ
พอดีหมดไส้หมดพุงถ่ายเสร็จ
มุกอะไรวะ
เช็ดฟันละโดน
ไหนดูดิ ติดฟันไหม ไม่มี
ขอรูปนึง
ก็เพิ่งถึง แล้วก็รอถ่ายนี่ไงก็ตอนบ่ายไม่ถ่ายไงแต่ไม่ใช่ตอนบ่ายตอนนั้นเสร็จบ่ายๆแล้วก็คันขับรถ
พี่เนทบวงสรวงไหมอ่ะลูกวันที่หกอะสรุปบวงสรวงไหม
ไม่ไม่ไม่หกก็สิ้นเดือน
สงคราม อ๋อ
ไม่แน่ ไม่รู้
ไป
สิ้นเดือนนี้เหรอคะ สิ้นเดือนกรกฎาก็เดือนนี้ไง
ยิ้มให้หน่อย
วันนี้วันที่หนึ่งแล้วนี่ก็ใช่ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
วันที่หกเนี่ยไปสมุทรสาครเนี่ยรู้หรือยัง
ค่ะค่ะรู้แล้ว
หกหรือเก้า
หกกับเก้ามีสองวันค่ะ
มีสองวันเลยเหรอ
รู้แล้วค่ะ
หกไปคนเดียว เอ้ยไม่ใช่คนเดียว ไม่ได้คู่อ่าแต่วันที่เก้าไปกับไบร์ทด้วย แต่วันที่หกมีปอ ปอเอลสถานโลกัน
วันที่เก้าคงเสร็จค่ำเนาะกว่าจะกลับมาถึงใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ไปที่ไหนอะคะ
ไม่นะฮะ
ไม่เหรอ
สมุทรสงคราม
ป้ากลับไม่ทันไงรับน้องไม่ทันอ่ะ
สงครามหรือสาคร
ไม่น่า
สาครทั้งสอง
ไม่รู้ไม่รู้
เพราะว่า
เพราะว่ามันอยู่ในมันอยู่ในตอนนักเรียนเขาอยู่โรงเรียนกันก็โรงเรียนเลิกอ๋อก็โรงเรียนเลิกเหมือนกัน
ใช่ใช่
อ๋องั้น
ป้าไม่กล้าเสี่ยง
ไม่เป็นไรค่ะป้างอเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องถามหาแล้วว่า
ใช่
หายไปไหนหรือให้น้องมาเรียนที่สมุทรวันนั้น
วันนั้นเลยใช่ไหม
หามุมเต็มตัวได้ไหม
ใครไม่ได้บอกเด้อขยับให้
กล้องไหมแจกกล้องทีละกล้องได้ได้
เอาเลยลูกอ่ะเอาทางทางไหนก่อนก็ได้ลูกเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะใครอยากได้
เอาเลยอ่ะโอ้นี่สคริปต์ยาว
อ๋อนี่
จำได้แล้วนะ
ใครอยากได้ตรงไหนเอาเลย
อยากเห็นตาหวานหวานๆลูกชายอ่ะลูกชายครับอยากเห็นตามากเลย
พี่ไบร์ท
อ่าถอดเลยลูกอืม
ตามันปรือแบบ
ตามันปลือ
พี่ไบร์ทฝันไหมลูกฝันไหมเนี่ยเขาเขามากันเยอะวันนี้เขามาขอหวยนะเนี่ยเห็นไหมมากันเต็มเลย
อ๋อหวย
เออคนละตัวเน้นให้แปดเราใบให้อะไร
นับเลยกี่คนเอาไปเลย
โอ้
กี่คนวะพี่เนทให้แปดแล้วพี่ไบร์ทให้เลข
สองเนี่ยสองอะไร
สอง
สองแล้วก็พวกพวกเรา
เอาใบนับสิกี่คน
นับดินับดิ
มันเป็นเลขสองหลักอะไปนับเสร็จอะ
ถึง
สองสามตัวเลยเว้ยคราวนี้
ถึง สองสามไปเลยถ้างั้น
สองสามเป็นหกไง
วะ
คูณใช่ไหม
เอาสองก็สามก็พอ
สี่สิบแปดเนี่ยเนทบอกวันนั้น
อ่ะพี่ปอจะซื้อก็ซื้อแปดห้านะอ่ะ
สองคน
ยี่สิบสองคน ก็บวกไบร์ทกับเนทอีกสองเป็นยี่สิบสี่ก็แปดสองสี่แปดสี่สองนะ
ยี่สิบสองคนเลยเหรอ โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะนี่มาเยอะอะ
พี่เนทให้แปดอืมพอดี
พอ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 
ขอขอกล้องนี้หนะครับ
ฝ่ายนี้รู้เรื่องใช่ไหม
ไม่รู้อะใครถูกก็ถูกอะ
ใครไม่ถูกก็ไม่ต้องไม่ต้องว่ากัน
เดาเดาไปเถอะถูกเองแหละ
เออคนมันจะรวย
มันอยู่ที่ดวงไม่ใช่หรอก
คนมันจะรวยทำยังไงก็รวย
งั้นเราไม่ซื้อเลยเหรอ
ใช่ใช่อย่าซื้อเลย
เดี๋ยวมันจะขาด
เดี๋ยวขัดลาบฉัน
ขอกล้องนี้ด้วย
เรียกเรียกเรียก
เอาเลย เอาไล่เอาไล่เอาไล่มาเลย
หนึ่งสองเดี๋ยวก่อนนะ
เอาลูก
ชอบช้าเลย
เอาแบ๊วแข่งกันให้ตั้งรูปดิ แบ๊วแบ๊วนั่นแบ๊วสุดแล้วเหรอ
วันนี้อารมณ์แบ๊วไม่อยู่
เฮ้ยพี่ไบร์ทเต็มเพลงเจ๋งนะ ฟังเต็มเพลงเอ้ยโอเคเลยนะเพลงเขาอะ
หมาอะไร
มหาลัยวัวชนเลยของพี่ไบร์ทอะ
อ๋อ
เฮ้ยสำเนียงเขาเข้าปากเป๊ะเลยนะ พี่เนทเอาอีสานสู้ดิ
Socialcam ไงที่ใบลงไง
เออเล่นใหญ่เกินแม่เอ้ย
เพลงอีสานนะเอ้ยไม่เพลงอีสาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ไบร์ทเอาพี่ไบร์ทเขาร้องเพลงใต้
Socialcam เลยตั้งแต่เปลี่ยนโทรศัพท์
แต่พี่เนทอะเล่นเพลงพี่ไบร์ทใหญ่มากแม่เอ้ย
Production Impact เลยนะ
โอ้โหเสยแบบอื้อหือ
มีการแบบแพนกล้องผ่านกระจก มีส่องแฟลชด้วยนะ อะไรจะขนาดนั้น
เล่นใหญ่มากอะอืม
เขาให้ทำเนาะ
พี่ไบร์ทจ้างสองบาทพี่เนทเล่นได้ล้านหนึ่ง
ไม่ได้จ้างด้วยซ้ำ
ไม่ได้จ้างด้วยเหรอ
ขอหน่อยถ้างั้นอ่ะ
พี่ไบร์ทจ่ายตังค์เลยสองบาทจ่ายไปสองบาท
บุญงานบุญ
ออกงานบุญ งานบุญ
ไม่รู้เลยว่างานบุญ งานไม่เล่นใหญ่ขนาดนั้นหรอก
เออนึกว่าจะได้ทิปเนาะสักสองบาทสามบาทได้อะไร
อะไรนะฮะ
ไม่เปิดไม่ค่ะ เปิดมาเจอพอดีเมื่อวานนะ
อ๋อ
เอ๊ะเพลงใครคุ้นๆ
เมื่อเช้าของนี้ก็เปิดแล้ว
เอาฟังด้วยเหรอ
ก็ดูโทรศัพท์เปิด
ก็ฟังแต่ซีแหละค่ะสองคนนี้ฟังว่าเมื่อไหร่เพลงตัวเองจะมาโหลดก็โหลดขึ้นซีเก็บไว้ก็เอาเมื่อไหร่เพลงมา
เออจังหวะดีนะ เปิดมาเจอเพลงพี่เนทพี่เนทเคยได้ยินเพลงพี่ไบร์ทออกแล้วหรือยัง
เมื่อวานจัดรายการเสร็จอะค่ะ
ได้ยินเลยอะ
ก็ก็ที่ทวิตอะไรก็ได้ยินมา
อ๋อ ไปะมากไปลูกไปแต่งหน้าทำผมกินข้าว
ไม่ไม่กล้องหน้าก่อนที่ใครขอเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาออกเลยนะ
ไม่เป็นไรก็ได้ได้จานนั้นละมั้ง
เอาเอานี่
กล้องหน้าเว้นไปวันหนึ่งเลยน้องรีบไปแล้วแหละ
เออ พอไปเถอะไปลูกไปแล้วอะ
ได้แล้วแหละน่าจะสวยกว่า
โอเค อาหารนี่จะเอาไปกินเลยไหมหรือว่าไง
ไบร์ทจะบอกว่าขายไปเป็นพันแล้ว
ไปลูกไป
เป็นอย่างนั้น
พี่ไบร์ทกินไม่เป็นมังอ่ะอืม
น่าถือให้ไหมครับ
อ่ะถือให้พี่พี่แนะนำพี่พี่ฝากฝากพี่ไบร์ทถือไป
ได้ได้
เออถือได้ไปสวัสดีตอนบ่ายเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตอนเลิกพี่จะตั้งกล้องไว้แต่นู่นแล้วก็ไปเลยก็ไป พี่ไบร์ทต้องแลกบัตรไหมลูก
มีบัตร
เดี๋ยวแรก
โอ้ไว้ข้างหน้าก่อนละกันเดี๋ยวลืมในห้องอีกอ่ะสามฝั่งเลยนะคะ
แม่มาฝาก
ฝากหน่อยนะคะ